สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์ตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับพาทุกท่านมา เยี่ยมชมนะครับมาชิมอาหารที่ฮักสวนคาเฟ่นะครับซึ่งฮักสวนคาเฟ่แห่งนี้นะครับเป็นคาเฟ่แบบมีสวนต้นไม้ร่มรื่นทีเดียวนะครับซึ่งตั้งอยู่ในบ้านโนนสวรรค์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในของฮักสวนคาเฟ่กันนะครับ หลังจากที่เดินเข้ามาในฮักสวนคาเฟ่ก็มาพบมาเจอกับความร่มรื่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูต้นไม้โอ้โหสวยงามแล้วก็ ร่มรื่นจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับทางนี้นี่ยิ่งร่มรื่นสุดๆเลยนะครับมีเสียงนกร้องด้วยนะครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศของฮักสวนคาเฟ่นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสวยงามแล้วก็ร่มรื่นนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ เดินชมบรรยากาศภายในฮักสวนคาเฟ่นะครับซึ่งเป็นคาเฟ่ สไตล์สวนนะครับนี่มีเก้าอี้ให้นั่งเล่นนะครับโอ้ยขออภัยพี่น้องกันทั้งสารคันว่าไทยแล้วก็ออกเล่าเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับร่มรื่นนะครับ นี่ก็เป็นเมนูเด่นหรือว่า signature ของทางร้านนะครับก็คือผัดไทยกุ้งสดหมูมะนาว ปอเปี๊ยะทอดยำปลาดุกฟูแล้วก็ส้มตำถาดครับ สวยงามแล้วก็ร่มรื่นจริงๆครับฮักสวนคาเฟ่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ น่าสนใจมากๆครับฮักสวนคาเฟ่ ตรงนี้ก็เป็นประตูเข้าสู่สวนนะครับเดี๋ยวจะพา ทุกท่านนะครับเดินชมสวนนะครับเป็นสวนเล็กๆแต่แฝงไว้ด้วยความน่าสนใจนะครับมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์แล้วก็สวยงามนะครับดูครับ นี่คือฮักสวนคาเฟ่ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งคาเฟ่แห่งนี้ ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านของบ้านโนนสวรรค์เลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้สวยงามนะครับคุณผู้ชมเขาทำไว้นี่ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับท่านใดที่ชอบต้นไม้นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับที่คาเฟ่แห่งนี้อาหารอร่อยนะครับคุณผู้ชม อาหารอร่อยแล้วก็ ที่สำคัญครับมีต้นไม้หลากหลายชนิดให้เรามาดื่มด่ำกับธรรมชาติได้เลยนะครับที่นี่ดูครับ โอ้โหสวยงามนะครับแคคตัสยังมีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสวยงามครับ นี่คือฮักสวนคาเฟ่บ้านโนนสวรรค์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวมาคุยกับพี่เขาเจอพี่เขาพอดีอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับฮักสวนคาเฟ่นี้เปิดวันไหนถึงวันไหนครับ
เปิดจันทร์หยุดทุกวันอังคารค่ะ
อ๋อหมายความว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ปิดแต่จะปิดวันอังคารทุกวันอังคารจะปิดใช่ไหมครับแล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ไม่ปิด ใช่ เปิด9 โมงถึง6โมงเย็นค่ะ
9โมงถึง6โมงเย็นก็คือ9โมงถึง18นาฬิกานะครับอาหารที่นี่อันไหนครับที่แนะนำแล้วก็อร่อยที่สุดของทางร้านครับ
ส่วนมากลูกค้ามาจะสั่งผัดไทยกระป๋อเปี๊ยะค่ะ
ผัดไทยกับปอเปี๊ยะเพราะว่าเป็น signature เลยว่าอาหารอร่อยของที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับขอบคุณครับครับครับ
ค่ะ
เมนูหมูมะนาวนะครับซึ่งน่าทานมากๆนะครับร้านฮักสวนคาเฟ่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ อันนี้ก็เป็นเมนูยำวุ้นเส้นของร้านฮักสวนคาเฟ่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับเอาละครับคุณผู้ชมครับทีนี้ผมก็จะมาลองชิมนะครับ signature ของที่นี่นะครับอ้าวหมูมะนาวโอ้ยบอกเล่าดีกว่าพี่น้องหมูบักนาวนะครับพี่น้องครับ อร่อยเปรี้ยวกำลังดีนะครับหมูมะนาว นี้ผัดไทยกุ้งสด อีก หนึ่งเมนูนะครับที่เป็น signature ของ ก็สรุปว่าอาหารอร่อยทุกอย่างนะครับคุณผู้ชมที่ ฮักสวนคาเฟ่บ้านโนนสวรรค์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ